สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าวัวตัวนี้นะครับ มาดูความสามารถของมันนะครับ ว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง มันมีเจ้าวัวหลายสีเลย แต่วันนี้เราได้สีขาวนั่นเองใส่ถ่านมาเป็นที่เรียบร้อย เปิดสวิตช์ตรงนี้ ว้าว นี่ นี่ นี่นะครับ Ankylosaurus นี่ตัวนี้ dance dance นี่เอามากันเป็นแก๊งเลยดีกว่า แมวน้ำด้วย โอ้ตัวนี้ก็เฟี้ยวนี่นะเฟี้ยวมีแต่ตัวเฟี้ยว ไดโนเสาร์ ดูสิดูสิ เป็นแก๊งเลยนี่ ตัวนี้ก็เป็นแกะแบบเดินแบบชนถอย โอ้สไปโนซอรัสหงายท้อง ตัวนี้ก็สวยเห็นไหม แมวน้ำโอ้ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย